ฮัลโหลสวัสดีครับผม กลับมาแล้วฮะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานพอสมควรครับผม แล้วก็ช่องโดนแบนไปพักใหญ่เลยนะครับผม ตอนนี้กลับมาแล้วฮะใน FIFA ยี่สิบเอ็ด ครับผม และอยู่กับโค้ชโอมไข่สวยมากนะครับผม โค้ชโอมไข่สวยมากฮะ ตอนนี้คุมทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดอยู่นะครับผม ก็เป็นทีมในลีกวันนะครับผม ก็เป็นทีมในลีกวันนะครับผม ก็ ซีรีส์นี้น่าจะยาวๆกันไปเลยฮะ แต่ต้องขออภัยทุกคนไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกัน อาจจะไม่ได้ซื้อนักเตะตามที่ทุกคนแนะนำมานะครับผม เพราะว่าทีมเราเป็นทีมเล็กนะฮะ มีทุนในการจัดทีมค่อนข้างน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะหาเด็กๆที่ราคาไม่แพงมาปั้นเพื่อที่จะขึ้นพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับผม แต่ถ้าใครมีนักเตะที่คิดว่าราคาถูกฟอร์มดีก็แนะนำมาได้นะครับผม ที่ไม่เกินล้านนะฮะก็คิดว่าน่าจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆฮะ หานักเตะมาเรื่อยๆเด็กๆนะฮะ สิบแปด สิบเก้า วัยกรุบกริบนะครับผม มาปั้นนะครับผม และโค้ชโอมมีเป้าหมายคือเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฮะ และแชมป์สูงสุดในยุโรปฮะ คือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะ เรียกว่าเป้าหมายนี่ใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะ จากลีกวันจะขึ้นไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกและขึ้นเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันยาวๆเลยฮะ สำหรับโค้ชโอมไข่สวยมากและออกฟอร์ดยูไนเต็ดฮะก็เดี๋ยวช่วงนี้มันเป็น pre-season อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมเล่นให้ผ่าน pre-season ไปก่อนแล้วกัน และเดี๋ยวเรามาเจอกันในลีกวันฮะ แต่ก่อนอื่นเลยฮะ ก่อนไปนะครับผมฝากทุกคนฮะ กด Subscribe ช่อง กดไลค์ กดแชร์นะครับผม และที่สำคัญนะ ฝากกันด้วยครับผม ฝากทุกคนไปกดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะฮะ ลิงก์ของแฟนเพจอยู่ที่ด้านล่างนะครับผม ลงไปกดกันได้เลยจ้า เข้าสู่ช่วงทำทีมของผมแล้วฮะ คาราโมโก้นะครับผม เดมเบเล่ฮะ เด็กคนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีสัญชาติอังกฤษนะฮะ skill move สี่ดาว weak foot สามดาวนะครับผม ผมเห็นเด็กคนนี้มาระยะหนึ่งแล้วฮะ และคิดว่าถ้าผมเล่น Manager ผมจะซื้อเด็กคนนี้มานะฮะ เขาเล่นปีกขวาเท้าซ้ายนี่คือเราจะทำให้เขาเป็น The New Lionel Messi ฮะ โอเค ไปซื้อกันดีกว่าครับผม อ่า สวัสดีครับคุณครับ มาประมาณนี้แล้วกันครับผม พวกนักเตะหนึ่งคนไม่เอานักเตะฮะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน ยูโรนะครับผม Sell on clause สองเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ขายเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ชิวๆไปฮะ คาราโมโก้ เดมเบเล่ฮะ ทำไมคาราโมโก้มันรู้สึกไม่อังกฤษเลยวะ เหมือนญี่ปุ่นฮะ ไม่รู้นะฮะว่า ลูกครึ่งอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจฮะ มาเด็กน้อยของฉันมาอยู่กับฉันมา คาราโมโกเดมเบเล่ฮะ มาอยู่กับเฮียไหมเฮียให้เล่นเป็นตัวจริงด้วยมา และเฮียจะปั้นหนูเป็นนิวเลโอเนลเมสซี่มา สัญญาห้าปีไปเลยฮะ ชิวๆไปลูกไป Sell on clause ค่าฉีกสัญญาไม่มีนะครับผม โอเค โอ้ ไม่มีโบนัสนะฮะ โบนัสผมลบทิ้งไปแล้วกันฮะ แล้วก็เพิ่มโบนัสค่าเซ็นสัญญาเป็น สัก โบนัสเซ็นสัญญา สองหมื่น ฮะ ค่าเหนื่อย แปดร้อยห้าสิบ เองฮะ ถูกถูกฮะ คาราโมโกเดมเบเล่ฮะ และคุณผู้ชมฮะ จอห์นมาตินนะครับผม ปีกซ้ายของเราฮะ skill move สาม weak foot สี่ฮะ เยี่ยสวัสดีครับผม เด็กคนนี้ผมดูแววแล้วน่าจะไม่ได้เก่งเวอร์วังนะครับผม แต่ผมกะว่าผมจะเอามา ปั้นเอาแล้วกันฮะ ผมพยายามจะเอานักเตะเก่าๆออกไปบ้างที่เราคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้นะฮะ ซึ่ง ผมว่าคนนี้ดีไหมวะ ยี่สิบเก้า ปี แปดแสนห้าฮะ ไม่เอาครับผม ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น นะครับผม Sell on clause สามเปอร์เซ็นต์ ลบ sell on clause ไปฮะ จบดิวอ้าวไม่จบ เจ็ดแสนสี่ฮะ สี่แสนเจ็ด ไม่ใช่ เจ็ดแสนสี่ เรียบร้อยผม ปิดดีลนี้กับสโมสร นอริชไปครับผม หนูต้องมาเป็นตัวจริงแหละ เพราะว่าเฮียไม่มีปีกอะ โอเคครับผม สัญญาห้าปีฮะ ค่าฉีกสัญญา เอาแบบนี้ดีกว่าครับผม อ่ะ มาเกมแม่งตั้งให้สูงสุดเท่าไหน เอาเท่านั้นเลยฮะ เก้า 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 ครับผม ถ้าใครมาฉีกสัญญาคือกูรวยฮะ บอกเลยฮะ พันล้านครับผมตีง่ายๆ คือพันล้านเลยฮะ วิค่าเหนื่อยหกร้อยเองอะ เปลี่ยนเป็นหกร้อยห้าสิบฮะ โอเค เฮียไหวลูก มา จัดไปฮะ จอห์นมาตินใช่ไหมชื่อ จัดมา อยู่กับเฮียมา มาครับคุณผู้ชมฮะ เจ้าเปโดรฮะ จากวัตฟอร์ด อายุ สิบแปด ปี สัญชาติบราซิลฮะ skill move สามดาว weak foot สี่ดาวฮะ overall หกสิบเก้า ฮะ ราคาที่ตั้งมาคาดว่าจะอยู่ที่ สามล้านสามฮะ อาจจะขึ้นไปถึง สี่ล้านสามฮะ สวัสดีครับโค้ชครับ ผมว่าผม ซื้อเลยดีกว่าครับผม สามล้านนะตั้งไป โค้ชว่าไงจ๊ะ เอา sell on clause สอง เอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะ ปิด sell on clause ได้ไหม รีมูฟ sell on clause ไปฮะ น่าจะอยู่ที่ สามล้านสอง ครับผม ดีลนี้กับวัตฟอร์ดจบลงไปครับผม สำหรับ เจ้าเปโดรฮะ นึกชื่ออยู่ครับผม คุณผู้ชมฮะ มาตกลงค่าเหนื่อยกันสักหน่อยฮะ ตัวจริงไปแล้วลูกนะพี่กองหน้าผมไม่ค่อยชอบสักคนนึงเลยฮะ มีชอบอยู่ตัวเดียวแต่โอเวอร์เอาห้าสิบกว่าฮะก็เลยซื้อดีกว่าฮะสำหรับจอเปโดรสิบแปดปีเองฮะ สัญญาห้าปีนะครับผมค่าฉีกสัญญาของเราเหมือนเดิมครับผมเก้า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 ฮะ มีให้ตั้งเยอะกว่านี้ก็เก้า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 เอาให้สูงสุดไปเลยฮะจะดูดิมีใครกล้ามาฉีกไหมฮะ พันล้านนะคุณผู้ชมครับมีคนถ้ามีคนซื้อนี่พันล้านเลยนะฮะ อ่า สามพันผมให้ สามพันห้าร้อย ดีกว่าเขาตั้งมาประมาณ สามพันแปดร้อย ใช่ไหม อ่ะ สามหมื่นสามพัน ไปครับผมโบนัสค่าเซ็นสัญญาฮะ จบดีลนี้ฮะสำหรับเจ้าเปโดรฮะ กองหน้าตัวใหม่ของออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับผม พาท่านผู้ชมมาสู่ลีกวันนัดแรกฮะ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันฮะเปิดบ้านต้อนรับออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับผม
Will be enthralling.
นัดแรกของฤดูกาลในลีกวันนะครับผมนัดนี้ออกฟอร์ดทีมของโค้ชโอมฮะมาเยือนวิมเบิลดันฮะ
Respective league seasons about to get underway.
นี่สามตัวใหม่ฮะเดมเบเล่เปโดรและมาตินฮะ เด็กใหม่ของโค้ชโอมและน่าจะเป็น เด็กของเฮียแบบยาวๆฮะสำหรับสามตัวนี้ครับผม ในอนาคตอาจจะมีตัวอื่นเพิ่มมาอีกนะ
It's for this ninety minutes.
โอเคนัดแรกของเราฮะจัดไปดีกว่า
Move on to the next one. Looking forward to seasons about to get underway.
ไปคอนซาเลสหรือเปล่าวะ เดมเบเล่เดมเบเล่ดึงอยู่เดมเบเล่ลากมากรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้ไม่ปั่นเลยฮะคุณผู้ชมครับ ไม่ทำไมไม่ปั่นเลยวะ
Get a quick start, desperate for a goal.
แล้วมงออกไป ยังเป็นบอลของวิมเบิลดันอยู่ฮะ ก่อนซาเลสเข้าไปแย่งไม่ได้แล้วแล้วแล้วอ้าวหลุดชิปหายแล้วฮะออกมาที่ประตูเรียบร้อย นาทีที่สิบสองครับผมวิมเบิลดันเจ้าบ้านครับผม ขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วฮะ แต่แล้ว โดนยิงเร็วมากนะคุณผู้ชมฮะ กองหลัง บังคับกองหลังไม่ได้เลยกองหลังวิ่งไปไหนไม่รู้ฮะแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้ฮะเรียบร้อยเลยครับผม
Let's have another view of that goal. Can they get in behind them?
จ่ายมา เปโด เปโดบอลอยู่ที่มาตินมาตินจ่ายมาเปโดแล้วมาตินขึ้นอะไรวะนั่นอะอะไรวะนั่นอะแล้วมาตินมาตินเรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ
Exhilarating.
นาทีที่ยี่สิบสี่ฮะ เป็นมาตินครับผมยิงให้ออฟฟอร์ดตีเสมอได้แล้วฮะ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรมาวะ แล้วลูกนี้ สัตว์ด้วยขวาผมมุมแคบเข้าไปครับผม จอห์นมาตินฮะผมพยายามนึกชื่ออยู่มันอะไรว่าจอห์นมาตินหรือเปล่า น่าจะจอห์นมาตินแหละถ้าผมอ่านไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยด้วยฮะโค้ชโอมครับผม สั่นเลยจ้า
Good looking pass.
มาติน มาตินจ่ายมา ไปดูจ่ายมากอนซาเลสฮะแล้วอ้าว อ้าวเดมเบเล่ได้บอลเดมเบเล่ล็อกอยู่เดมเบเล่จ่ายไปโอ้โห มันแย่ไม่ถึงนะจ่ายเร็วเกินแต่แย่ไม่ได้ฮะ
Superbly read and executed.
เปโดจ่ายมา คาราโมโกเดมเบเล่เดมเบเล่เข้าขวาแล้วยิงโอ้โหเหมือนจะเข้านะเมื่อกี้คุณผู้ชม อ๋อนี่ฮะเสื้อฮะ Amazing Thailand ครับผมไม่มีคนไทยสักคนหนึ่งฮะ แต่ก็ Amazing Thailand แหละจ้ะ ไปแล้วฮะ เป็ดโอ้โหยังเซฟได้ฮะจอเปโดรครับผมจังหวะนี้ฮะ โดนผู้รักษาประตูของวิมเบิลดันปฏิเสธไปฮะลูกนี้ ที่จริงยิงเท่ๆแล้วฮะ บอลอยู่ที่คาราโมโก้จ่ายมา จอเปโดเฮ้ยมันเร็วเหมือนกันนะ จอเปโดเปโดเปโอ้ยอะไรวะไม่เข้าได้ไงวะ เฮ้ย ดูเมื่อกี้เหมือนมันจะเข้าเลยคุณผู้ชม โอ้มันเฉียวศอกไปนิดเดียวฮะ ทดเวลาบาดเจ็บจะหมดแล้วฮะแล้วจ่ายบอลเสียเหี้ยมากครับผม โอ้ยถ้าเขาบุกไปได้เมื่อกี้นี่โอ้แพ้เลยนะฮะจากหนึ่งมีคะแนนกลับบ้านกลายเป็นไม่มีเลยนะ โอ้ ลิ้นค่อนข้างลิ้นค่อนข้างพันนะขออภัยด้วยครับผม หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะในนัดนี้ครับผมวิมเบิลดันฮะเจ้าบ้านครับผมเสมอกันไปฮะกับออกฟอร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ ของหน้าเรายังไม่ได้ยิงเลยฮะ ก็โอเคฮะนัดแรกถือว่ารองเชิงก่อนละกันฮะ ผ่านท่านผู้ชมมาสู่ลีกวันนัดที่สองของฤดูกาลนะครับผมนัดนี้ฮะออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับผมเปิดสนามหนองฮีใหญ่สเตเดียมนะครับผมต้อนรับการมาเยือนของ อิปสวิชทาวน์นะครับผมชื่ออ่านยากมากฮะนัดที่สองของฤดูกาลฮะนัดแรกนี่ ออกฟอร์ดเสมอไปนะครับผมเก็บคะแนนเดียวกลับบ้านไปนะครับผม นัดนี้ฮะแฟนบอลเต็มสนามหนองฮีใหญ่สเตเดียมนะครับผม สองหมื่นสองพัน กับอีกสิบหกท่านนะครับผม หนองฮีใหญ่นี่คือกลัวหลุด กลัวหลุดพูดผิดมากเลยฮะหนองฮีใหญ่คือฮีคือเขานะครับผมเขาเขาใหญ่มากในหนองนี้อะไรประมาณนั้นนะฮะ เจ้าเปโดเจ้าเปโดจะติดเจ้าเปโดเปโดโยนเข้าไปแล้วเปโดอืมหืม มาร์คไซใช่ไหมคนนี้ชื่อผมพยายามท่องชื่อนักเตะในทีมอยู่นะฮะ อ่าเบอร์สิบน่าจะมาร์คไซฮะ มาร์คไซ อ่าประมาณนี้แหละออกเสียงผิดขออภัยนะฮะ ไม่ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ฮะแฟนบอลในหนองฮีใหญ่นี่เต็มสนามฮะ จอเปโดฮะโยนมานิ่มๆลูกนี้แล้ว ตั้งป้อมโขเข้าไปเลยฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมจากมาร์คไซฮะ มีกระดกขาหลังด้วยว่ะ สวยงามสวยงาม ไปแล้วไปแล้วกอนซาเลสฮะกอนซาเลสลากเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วกอนซาเลสจ่ายตัดไป โอ้ ยังยืนตำแหน่งยังไม่ดีฮะเด็กอยู่ แล้วลูกนี้ จะไปดู กอนซาเลสมาแล้วโอ้ย ใส่ฮะใส่ได้บอลอยู่แล้วเปโดบึงดึงดึงคลึงคลึงอยู่ฮะใส่มาเปโดเปโดพลิกสวยงามแล้วยิงลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะนาทีที่ยี่สิบเจ็ดฮะ เอ้ยสองประตูต่อศูนย์นี่คุณผู้ชมไม่ใช่หนึ่งประตูต่อศูนย์ขออภัยฮะ สองศูนย์นะครับผมนาทีที่ยี่สิบเจ็ดฮะจากเจ้าเจ้าเปโดฮะ พลิกลูกนี้ดีงามพระรามแปดครับผมและซัดด้วยขวานะครับผมเข้าไป ทำให้เจ้าบ้านฮะ ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับผม อ๋ออ๋อ อุ้ยจาน เจ็บนะน้องเจ็บนะจาน ฟรีคิกลูกนี้ฮะ เป็นการยิงฟรีคิกใหม่ด้วยนะที่ผมเห็นมานะครับผมต้องนี่ฮะ นิวเลโอเนลเมสซี่ของเราฮะ คาราโมโกเดมเบเล่ โอ้โหเบาเหลือเกินฮะ แต่ยังเข้ากรอบอยู่ถือว่าฟรีคิกยิงง่ายขึ้นนะผมรู้สึกว่า สวยงามมาที่กอนซาเลสฮะกอนซาเลสจ่ายมาไซส์ไซส์จ่ายเผื่อมาแล้ว สวยงามเหลือเกินครับผม นาทีที่สามสิบสามครับผมฟอร์ดยูไนเต็ดขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์นะฮะจากเขาคนนี้อีกแล้วฮะจอเปโดร กองหน้าตัวใหม่ตัวจี๊ดว่าที่เป็นตัวจี๊ดแล้วกันตอนนี้ยังไม่จี๊ดฮะอนาคตค่อยจี๊ดแล้วกัน ซัดด้วยซ้ายฮะลูกนี้นิ่มๆเข้าไปฮะ ต่อให้มันเป็นเท้าที่ข้างไม่สนัดถนัดทุยถนัดนะฮะก็ ยังเป็นประตูฮะสำหรับลูกนี้ครับผม ดีลูกดีลูกเฮียภูมิใจในตัวหนู สวยเหลือเกินจ่ายมาคาราโมโก คาราโมโกไป แล้วเอาแล้วกอนซาเลสกอนซาเลสนาทีที่สี่สิบเอ็ดฮะสี่แล้วครับผมสี่ศูนย์แล้วฮะ โอ้โห ดีงามดีงามเมื่อกี้วิ่งเหยาะๆเหยื่อมาตินเตรียมเข้าไปดีใจด้วยฮะวิ่งเหยาะๆไอเปโดจ่ายมาดีนะฮะ เปโดเปโดลุกไป เปโดไปลุกไป เปโดเปโดเปโดจ่ายตัดมาแล้ว อืมหืมแอสซิสต์ไปฮะเปโดแล้วคนทำประตูในลูกนี้ครับผม จอห์นมาตินนะครับผมนาทีที่สี่สิบแปดนะฮะ ห้าประตูต่อศูนย์แล้วครับผมคุณผู้ชมฮะ อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็เล่นดีขึ้นมาฮะนาทีแล้วรู้สึกว่า เล่นห่วยอยู่เลยฮะ โอ้โหยิงดีมากท่าสวยมากฮะยิงจังหวะเมื่อกี้ฮะ ดูท่าคุณผู้ชมง้างแล้วแปลเปลี่ยนทางไปลูกนี้สวยงามฮะ ห้าประตูต่อศูนย์จากจอห์นมาตินฮะ
Big news on the transfer front. Thomas Müller has completed his move to Real Madrid League.
มา มามาตินอีกแล้วฮะมาตินเข้าขวามาตินปั่นแล้วกอนซาเลโอ
Threat over for now.
เฮียไม่เข้าได้ไงวะ ไปลูกไปเดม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 ไปลูกเดม เดมแล้วเดมเข้าซ้ายเดมโอ้โหเดมปั่นไปไหนอีกแล้ววะ ต้องไปฝึกปั่นอีกเยอะเลยฮะ เฮ้ย โอ้ยสวยงาม อ้าววิ่งช้าเฉยฮะ เอาได้เขาอีกแล้วเว้ย อืมนอร์วูดใช่ไหมเมื่อกี้ชื่อฮะของเขา มาตินลูกช้าไปลูก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย สวยงามอยู่ฮะ
Pressure exerted, but he keeps the ball.
เรียบร้อยครับผมหมดเวลาไปฮะ หนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งประตูห้าประตูต่อศูนย์ฮะสำหรับนัดนี้ครับผมออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับผมถล่มยับเลยฮะ แล้วขอแก้ไขชื่อนิดนึงนะครับผมเขาชื่อจอร์จมาตินนะครับผมไม่ใช่จอห์นมาติน <laughs> จอร์จฮะขออภัยนะผมจอร์จมาตินฮะอันนี้น่าจะจอเปโดแหละนะถ้าผิดขออภัยย้อนแย้งในคอมเมนต์ได้นะครับผม มากันครับผมคุณผู้ชมฮะใน Career Mode หลายคนน่าจะทราบแล้วนะฮะ Career Mode มีโหมดใหม่มานะฮะคือเป็นการซิมแมทแบบ เอฟ เอ็ม อ่ะพูดง่ายๆนะแบบ เอฟ เอ็ม เลยฮะ มันจะมีซิมแมทแล้วก็ Quick Sim นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเมื่อก่อนจะมีแค่ซิมแมทเฉยๆตอนนี้มีซิมแมทและ Quick Sim ซิมแมทจะเป็นการให้เขาเล่นไปเลยฮะ มาดูกันจ้ะ ซึ่งมันพิเศษมากคือเราสามารถ เขาเรียกว่าอะไรไงเราสามารถลงไปเล่นได้นะฮะโค้ชสามารถลงไปเล่นได้แล้วก็กลับมาคุมทีมต่อได้ฮะ แล้วถ้าผมอยากแหมเกมมันไม่ได้เรื่องนี่ฮะผมอยากลงไปเล่นเองดีกว่าก็ลงไปเลยฮะ
Dembele was a menacing attack,
มาลงมาแล้วก็ทำบอลเสียเลยฮะ
pressing high, and they have the ball again.
อ่าเสียอีกแล้วครับ
Masterful piece of foiling.
โอ้โหลงมาแย่กว่าเดิมอีกฮะ กลับดีกว่าครับผมอย่าเลยฮะเดี๋ยวทีมแพ้ครับผม
A goal has been scored in
ก็จะประมาณนี้ฮะเราสามารถลงไปเล่นได้ฮะแล้วกลับมาคุมทีมเหมือนเดิมได้นะครับผม เหมือนถ้ารู้สึกว่าทีมเราไม่ได้เปรียบเราก็สามารถลงไปเล่นเองอะไรแบบนี้นะฮะแล้วหนึ่งประตูทุยหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะจากกอนซาเลสนะครับผมนาทีที่ยี่สิบแปดฮะ อ่ามันจะประมาณนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะ อ้าวเฮ้ย โดนตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วฮะจากสมิธ เราต้องบุกหนักๆนะฮะ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาคุมทีมอะไรยังไงนะฮะผมลงไปเล่นเองชัวร์ดีกว่ามั้งผมว่า มาบอลอยู่ที่คอนซาเลสจ่ายมาเจ้าเปโด เปโดทำบอลเสียฮะ อ่ะมา คาราโมโก้ลูก คาราโมโก้จะตายแล้วฮะ stamina หมดเกลี้ยงฮะเจ้าเปโดก็เหมือนกันครับผมแล้วเจ้าเปโดเอาชัวร์ฮะจ่ายไปมาร์คไซส์ฮะคนเดิมคนดีคนนี้นี่เองฮะหมายเลขสิบ ทำให้ตอนนี้ออฟฟอร์ดครับผมทีมเยือนนำเป็นหนึ่งประตูต่อสอง สองประตูต่อหนึ่งดิเออ แล้วหมดเวลาไปครับผมชนะไป <laughs> สองหนึ่งฮะ มันก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่งตอนที่มันกำลังซิมอยู่เนี่ยที่เป็นหน้าจอเป็นรูปสนามเฉยๆให้มันกลมๆวิ่งเนี่ยบอกเลยว่าผมพากยากมากนะผมไม่รู้จะพากยังไงนะ <laughs> ก็อาจจะไม่มีในคลิปแล้วกันนะฮะตอนซิมแมทอะไรแบบนี้นะผมใช้ซิมเล่นข้ามไปแล้วกันนะแจ้งให้ทราบก่อนแล้วกันเพราะว่ามันไม่รู้จะพากยังไงนะฮะ มา ครับผมคุณผู้ชมฮะ นี่ในถ้วยอะไรวะเนี่ย คาราบาวครับครับผมคุณผู้ชมคาราบาวครับนัดนี้ฮะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับผมแต่ก่อนอื่นมาผมไปหาเล่นๆมาฮะเมื่อกี้เจออายุ ยี่สิบสอง ปีฮะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี นะครับผมเป็นแบ็คขวา ซึ่งเขา free agent ฮะคือพูดง่ายๆคือเราซื้อมาฟรีอ่ะไม่ได้ซื้อดิเราให้เขาเข้ามาในทีมฮะเราจ่ายแค่ค่าเหนื่อยเราไม่ต้องจ่ายค่าตัวเขานะฮะก็ของฟรีเก็บไว้แล้วกันอายุ ยี่สิบสอง เองฮะพอดีเราไม่มีโค้ชอยู่แถว ยู เอ อี นะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเขา overall เป็นยังไงนะครับผมก็มารอลุ้นแล้วกันฮะ เอาเฮ้ยแล้วทำไมโค้ชผมหน้าตาแบบนี้วะ เฮ้ย ชื่อมันถูกนะโอมใครสวยมากนะครับผม แต่ทำไมหัวล้านน่ะจากหัวฟ้าสีย้อมผมกัดหัว เป็นอะไรนี่ฮะ หน้าก็ไม่เหมือนเดิมนะฮะ ผมไม่ได้ดูเกมแล้วตอนเนี้ยสัญญาห้าปีนะครับผม ไม่มีค่าฉีกสัญญาเนาะ ค่าฉีกสัญญา เก้าเก้าเหมือนเดิมครับผมอ่ะรอดูดิใครจะฉีกกูไหมฮะอ่ะ ค่าฉีกสัญญาครับผมเหมือนเดิมฮะเก้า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 ฮะ จะรอดูนี่มีใครมาฉีกไหมฮะ อายุยี่สิบสองปีนะครับผม แล้วทำไม โอ้ผมยังข้องใจโค้ช ผมยังข้องใจโค้ชผมอยู่เลย พันสองนี่แพงเกินไปไหมวะ ผมว่าพันสองแพงไปนะคุณผู้ชมนะยังมีจะเอานู่นนี่นั่นอีกเรื่องมากจังวะ ดีมันบนนั้นไปครับผม ค่าเซ็นเซ็นสัญญาก็สามหมื่นแล้วอ่ะ โอเค ไปขี้เกียจพูดมากฮะนักเตะระดับนี้ พันสามเลยเหรอวะ มึงไม่มีใครเอาอยู่นะ อ่านี่คุณผู้ชมครับผม เกมแม่งบั๊กฮะ ในห้องแต่งตัวโค้ชหน้าตายังเหมือนเดิมอยู่เลยฮะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับผมแต่ตอนซื้อตัวนักเตะ หัวล้านเฉย พาคุณผู้ชมมาสู่ถ้วยคาราบาวครับนะครับผม นัดนี้ครับผมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดใช่ไหมวะเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับผมทีมตัวเองลืมชื่อว่ะทำเก๊กใจบ่าว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนน้องบ่าวเดี๋ยวโดน มาไม่รู้จะพาอะไรครับผมอ่ะมาครับผมนัดนี้ต้องเล่นให้ดีหน่อยฮะนัดนี้ขอให้เหมือนนัดที่แล้วฮะ
And hold out, and then try and nick the game in the second half.
เดี๋ยวจ่ายมามาแล้วคาราโมโก้คาราโมโก้เข้าซ้ายแล้วลูกนี้คาราโมโก้โอ้โหปั่นชนเสา ชนเสาดังเป้งแล้วแล้วบอลอยู่ที่มาตินมาตินดึงอยู่มาตินมาตินมาติน มาตินล็อกมาตินล็อกเอาละฮะไม่รู้จะจ่ายให้ใครครับผมอ่าจ่ายติดเลยครับผม เวทนี้เอาแล้วบอล บอลได้มาตินอยู่ครับผมจ่ายมา มาละมาละ ยิงโคตรดีฮะ นี่ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับผมสำหรับลูกนี้ฮะเจ้าเปโดรฮะ เท้าซ้ายเหรอเท้าซ้ายฮะยิงแรงมากฮะ โอ้ทำให้ทีมเยือนฮะออกฟอร์ดยูไนเต็ดขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วฮะโอ้ติดไซก้อยนิดๆฮะ สวยงามพระรามแปดเนี่ยมันไม่ถ่ายโค้ชเราด้วยเว้ยปกติจะถ่ายโค้ชเราดีใจปะ เอาวางมา วางยาวไหมอ้าวว้าว อ้าวอ้าวอ้าวติดบล็อกอ้าวอุ้ย ประตูดีป่ะ ชิปหายโอ้โห โอ้ยล้ำหน้าจุ้ยคุณผู้ชมเอ้ย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วแล้วโยนไปอุ้ย อุ้ยประตูดีใช่ไหม เอาละจ่ายมาสวนกลับครับผม อ้าวเฮียเปโดจ่ายบอลเสีย แล้วแล้วบอลคลึงอยู่อ้าวโล่งครับผมตรงนั้นโล่งแล้วเรียบร้อยเลยครับผม นาทีที่แปดสิบสองครับผมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฮะตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับผม โอ้ชื่ออะไรวะโลเปสเหรอ เซ็งจัดเลยฮะ ผิดตั้งแต่เปโดเลยฮะจ่ายบอลเสียขึ้นมาหลังเฉยฮะ แล้วกองหลังก็ไม่เข้าไปแย่งบอลนะฮะ เข้าไปแล้วครับผมแต่ไม่ทันอ่ะเนี่ยเขายิงมาตั้งนานแล้วเพิ่งแหย่เท้าไปสกัดฮะสมควรเลยจ้ะ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับผมคุณผู้ชมฮะ แล้วโยนมาจังหวะนี้
He put them in front. He does.
อี
So little time left.
โอ้โหเข้าได้ยังไงวะ
Wonderful drama.
บ้าแล้ว โอ้โหคุณผู้ชม โยนมาคือไม่ไม่มีอะไรเลยฮะ ดูดิ แล้วเกตโอ้โหดูกระโดดลอยมุงแบบนั้นโอ้โหเข้าเฉยฮะ อุ้ยประตูโอ้ผมไม่โทษประตูนะประตูยืนตำแหน่งดีแล้วฮะแต่ทำไมเซฟไม่ได้วะ เนี่ยปิดมุมดีฮะหัวโขกเสาด้วยคุณผู้ชม โอ้โห อ๋อนี่ไงถ่ายโค้ชโอมแล้วฮะโอ้โห เรียบร้อยครับผมหมดเวลาไปฮะโดนยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังนะฮะ ทำให้ออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับผมตกรอบถ้วยคาราบาวคัพไปแล้วครับผม บ้าบอ โอ้โหลูกสุดท้ายยิงเข้าได้ยังไงวะมงเข้าด้วยไม่ใช่ยิง ถ้ายิงเออมันแรงฮะว่าไปอย่างอัดเข้าช่องแคบไปเนี่ยนี่มงเข้าฮะในกองหลังเราปรากฏตัวไม่ดีด้วยแหละนะฮะโอ้โหคนยิงให้ออกฟอร์ดชนะฮะสำหรับพี่บ่าวคนนี้ฮะชนะไป สองหนึ่ง ครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก่อนที่จะไปฝากทุกคนฮะกด subscribe ช่องของเราด้วยฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับผมและที่สำคัญกดไลค์แฟนเพจของช่องเรากันด้วยฮะที่นั่นมีไลฟ์สดนะครับผมไปติดตามไลฟ์สดกันได้โอเคก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันปิดท้ายไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ฮะแต่ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ